อืม ไปใช้ห้องน้ำที่อื่นซะคะ ขยับหน่อยค่ะฉันจะเข้าห้องน้ำ
งั้นก็นั่งขี้ตรงนี้ไปซะเซ่
มองส้นตีนอะไร ก็อยากโดนตบหรือว่าอยากจะไปเงียบๆแหมเอ้ย
แกได้ขี้หดตดหายแน่
เอ้ยนี่เจ๊รีบเคลียร์ให้จบๆเธอฉันเหนื่อยจะคุยแล้วนะเจ๊ทำฉันเจ็บก็ต้องชดใช้สิหรือไม่จริง
บ้าไปแล้วนึงไงเนี่ย
เฮ้ยหงุดหงิดเว้ย เอาเงินไม่เอามือถือส่งเงินมาสิวะ แถวนี้ไม่มีใครช่วยแกได้หรอกส่งเงินมาซะดีๆ
โอ้ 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 นี่ จะทำอะไรก็ไปทำข้างนอกอย่ามาขวางคนอื่นที่จะเข้าห้องน้ำเข้าใจปะ
นี่จะไปไหนวะฮะ แกแกแกทำเพื่อนฉันงั้นเหรอฮะ
ทำไมหรือแกอยากโดนอีกคนล่ะ
ฮะ ถ้าแกแน่จริงก็เอาสิวะ เออจะหนีไปไหนอยู่ในนั้นซะ
รออยู่ในนั้นแหละค่ะปลอดภัยสุดแล้วถ้าออกมาเดี๋ยวจะโดนลูกหลงเอาได้นะคะ
ไงคุณยอนจู ฮะ อยู่ไหนนะ
ให้ตายสิปกติพวกมันไม่เคยน่วมแบบนี้อ๋อ พวกแกนี่หมาหมูเลยสิ
ไม่เห็นเหรอว่าฉันมาคนเดียวกลัวจนหัวหดสิท่า
ฉันเปล่าสักหน่อย อ๋ออ๋ออ๋อสวัสดีค่ะ นี่แกตายอ๋ออ๋ออะไรอะไรเนี่ยอ๋อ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 
อยู่ไหนวะ คุยอะไรวะเนี่ย
รีบออกมาเถอะค่ะ
ทำไมคุณทำแบบนี้เนี่ย
จะอะไรอีกล่ะฉันปวดจะไม่ไหวแล้วนะคะ
หยุดนะ
นี่คุณ
หยุด
ออกมาเถอะค่ะ
คุณยอนจู
รีบออกมาเถอะ
หยุดนะ เป็นอะไรไหมบอกผมมาเกิดอะไรขึ้น คุณยอนจู
ฉันไม่รู้
โถ่เว้ยอะไรนักหนาวะ
ตกลงมันยังไงฮะ
ผู้จัดการ
เฮ้ยจอกแซดไปยอน
ใครนะ
แล้วนี่มันเอ้าเฮ้ยอ๋อนี่พนักงานพาร์ทไทม์ร้านผมเองไงคนที่คุณบอกให้ผมทำตัวดีๆด้วยไง
เด็กพาร์ทไทม์เหรอ
คุณยอนจูเหรอ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิวกดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ